มาชมวัวบรามันนะครับ ที่พี่ผู้หญิงบอกว่า ชาเล่นี่ได้เนื้อบรามันนี่ได้สวยเนาะ
โครงสร้าง
โครงสร้าง
และสวย
สวย อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่พี่บอกได้ไหม
เบาได้ครับ
เท่าไหร่ครับ
แสนห้าครับ ติดท้องครับ
แสนห้าติดท้อง
ครับ
อ่ะผมถามนิดหนึ่งทำไมกล้าซื้อวัวแสนห้ามาเลี้ยง
ก็
ถูกใจ
ถูกใจจนเรียกเขาว่าสุขใจ
ถูก สุดใจใช่ไหมโอ
ได้มาปุ๊บสุขใจเลย
้ สุขใจเลย
เสียตังค์
เสียตังค์
กระเป๋าแบนเลย
อ๋อแสนห้านะผู้ชมครับ
ครับ
แสดงว่าต้องมีเป้าหมาย
ก็
สวยๆไว้ในคอกเนาะ
อยากมีประดับกับข้อในข้อกับเขาบ้างครับ
อ๋อ ซื้อมาจากไหนพี่
อ่าฟาร์มเขาครับพี่
ซื้อมาจากฟาร์มเลยอืมแสนห้านะผู้ชมครับ
ครับ ครับ
ติดท้องมาแต่ไม่ได้สาวว่าตัวผู้หรือตัวเมียเนาะ
ครับ ยังครับ
วัดใจเลยใช่ไหมครับนี่อ๋อแสนห้านะผู้ชมครับ
วัดใจ แต่รู้แต่ว่าเป็นลูก ซี วาย ครับ
ผสม ซี วาย
ศูนย์เก้าหก
ตอนนี้ในท้องคือลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ครับ
โอ้โอเค เดี๋ยวผมมาขอชมเลยเนาะ
ครับ
ถ้าคลอดนะผู้ชมครับ
ครับ
หนึ่งแสน ห้าหมื่นบาท
ครับอันนี้
สาเหตุที่ซื้อหนึ่งคือถูกใจ
ครับ
ดูอะไรองค์ประกอบไหมครับ หรือว่าไง
สีหนึ่งคือสี
สี ครับผม
สองคือโครงสร้าง
โครงสร้างใหญ่แต่ว่าโครงสร้างใหญ่จริงนะ
ครับ
แล้วอะไรอีกครับพี่ที่ดู
อ่า มันเป็นลูกกระทบ ที่ รู้สึกว่ามันเหมือนบรามันที่สุดอะ ครับ
อืม
ตัวนี้จะเป็นลูกกระทบนะครับแต่ว่ามันมันออกไปบรามันเยอะกว่า
อ่า มันมีเลือดบรามันเยอะแล้วเนาะอ๋อ
ครับ เป็นลูกกระทบ
ครับผม โอเคครับผู้ชมครับ ถูกใจไม่มีคำว่าแพง
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันสวยนะผู้ชมครับ อะไรก็ช่างถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพง เหมือนเมียเหมือนกันนะครับ ถูกใจก็ไม่มีคำว่าแพงนะครับพ่อตาแม่ยายจะได้เท่าไหร่ผมก็สู้นะครับ
คนครับ
<laughs> อ่าติดตลกไปนะผู้ชมครับ
ครับ